สวัสดี
สวัสดีครับ
ครับวันนี้ดีใจจังเลยได้มาเล่นที่นี่ ข้างหลังจะเพิ่งเล่นดนตรีนะเดี๋ยวขอเล่นตลกก่อน
อ่ะ
ครับก็วันนี้ยังไงดีพบกับพวกเราชมรม
เอาใหม่ไหมเอาใหม่ไหมเมื่อกี้แย่งพูดนะเอาใหม่ใหม่เอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่ ฟังไม่รู้เรื่องมาแล้ว
มา
พบกับพวกเราชมรม
อย่าแยกกันพูดเอาค่อยๆพูดค่อยๆพูด
โอเค
เอาใหม่เอาใหม่
พบกับพวกเราชมรม
พอเลย
พอแล้ว
พูดคนเดียวพูดเดียวพูดเลยพูดเลย
พบกับชมรม KU Acoustic ครับ
ยอด ขอย้ำอีกทีนะฮะว่า KU Acoustic นะฮะ หลายคนคงงงทำไมต้องย้ำเรามีเรื่องเล่า
สวัสดีทุกคนในห้องส่งนะสวัสดีการพูดครับสวัสดีผู้ใหญ่ทุกคนที่มาดูสวัสดี KU Band ด้วยนะฮะ
สวัสดีซาวเอ็นด้วยนะครับ
ครับบอกเรามาจากชมรม KU ก็ติครับเราไม่ใช่ KU Band นะฮะ ไม่ใช่อะไรแหละหลายคนชอบจำผิดนะ
ใช่
บอกวันนั้นไปเล่นอยู่งานหนึ่ง
งานไม่บอกแล้วกันชื่ออะไรไม่บอก
ไม่บอกว่างานไหนเล่นที่เซ็นทรัลเวิลด์ ไปปุ๊บนี่เล่นเสร็จแล้ว
เราเล่นจบแล้ว
กำลังจะลงบอกว่าพวกเราครับชมรม KU Acoustic ขอขอบคุณทุกคนมากวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับปุ๊บอย่างนี้พิธีกรเดินขึ้นมาปุ๊บขอเสียงปรบมือให้กับ KU Band ด้วยค่ะ
ใส่หลักเลย
ไอเรานี่ไม่ใช่เลยนะแบบไม่ได้น้อยเนื้อต่ำใจอะไรนะ
ไม่กลัวเขาเสียชื่อ
กลัวเขาเสียชื่อ
อ่ะก็สวัสดีเฮ้ยเขาว่าถ่ายทอดสดด้วยใช่ไหม
ใช่
ถ่ายสด
ก่อนอื่นสวัสดีพี่น้องทางบ้านครับ
สวัสดีทางสร1ด้วยนะฮะ
สวัสดีผู้ชมหน้า2 3ด้วยครับ
เอาละประตูงามวงวานเป็นยังไงบ้างครับ
พหลโยธินแยกเกษตรครับ
วิภาวดีรังสิตครับ
พอแล้วครับ พอแล้ว
ไกลไป
เดี๋ยวจะเลยไปถึงรัชโยธิน
ไม่มี
วันนี้เรามาก็ พิเศษอย่างแน่นอนนะครับวันนี้
พิเศษยังไงฮะ
เราจะเพิ่มข้าวให้ท่านด้วยนะครับผม
การแสดงไม่ใช่ข้าวแกง วันนี้เรามีอะไร
วันนี้เข้าเรื่องเลยดีกว่าวันนี้เรามาแสดงดนตรีที่งาน KasetFair แห่งชาติ
KasetFair ก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่งาน KasetFair ครับ31 มกราคมวันนี้
ใช่วันนี้ครับ
ไหนพรุ่งนี้หวยออกใช่ไหม
แล้วเกี่ยวอะไรกับ KasetFair
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
อยากถามเฉยๆมีใครมีเลขเด็ดบ้างไหม
ขอเลขเด็ดนะครับมีฮะ ไม่มีนะฮะเฮ้ยแต่ผมมี
มีด้วยเหรอ
มีวันนั้นที่ไปวัดมาเลยนี่แถวนี้หลวงพ่อนี่ให้มา3ตัว
หวย
หมา
ในวันก่อนหมากระจอก ผมไปมาเหมือนกันวัดตรงนี้เลยวัดตรงนี้
วัด
ผมได้มา3ใบ
ลอตเตอรี่
ผ้าป่า
เอามาทำไมนะ ก็ งาน KasetFair นะก็ปีนี้จัดยิ่งใหญ่
ใช่ยิ่งใหญ่
บอกว่าปีหนึ่งเราจัดปีละ3 ครั้ง เออจัดทำไมไม่รู้บ่อยจัด
ปีนี้เราพิเศษจริงๆครับ
ทำไมครับ
พิเศษยังไงฮะ
เราเพิ่มข้าวให้ท่านด้วย
เล่นไปแล้ว
นี่ก็ติดตลกกันจังเลย
เออ
ก็
วันนี้ได้ข่าว KasetFair คนเยอะมาก
คนเยอะมากดูจากท่านผู้ชมในห้องส่งนะฮะ
แต่ตอนนี้ผมมองอะไรไม่เห็นเลย
แม่ง
มืดตึ๊บเลย
เต็มไปด้วยผู้คน
ยังไม่มีที่นั่งกันเลยแทบจะซ้อนกันอยู่แล้วนะฮะ
แสงไฟมัน มันจ้าซะเหลือเกิน
อืม
ก็ จัดมีโซนหลายๆโซนนะ ตั้งแต่สัตว์เลี้ยงไล่แหวน A ถึง Z เลย
A ถึง Z อืมใช่เหรอ
เยอะไป
ใช่
เขาบอกมี25โซนแต่ก็เกินแล้วนี่
25โซน
A ถึง Z มีกี่ตัว
26คุณ
เออ
เรียนมา
เออเว้ย
ก็สำหรับวันนี้คนเยอะ ใช่ไหมก็จะมีงาน KasetFair ยาวไปถึง10 วันเลย
ใช่ครับผม
ก็ขอให้ระวังขโมยขโจรด้วยนะ
เยอะมากเลยช่วงนี้
ช่วงนี้ เพราะว่า พอคนเยอะมิจฉาชีพอะไรก็จะแฝงตัวเข้ามา
ใช่ เห็นว่าก่อนมีเรื่องเล่านี่เห็นบอกไปโดนอะไรมา
ก็ บอกวันก่อนนะผมเดินมาอย่างนี้ตำรวจเรียกเฮ้ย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 บอกว่าจะจับผม
ทำไมอ่ะ
ล้วงกระเป๋า
อ่า
โอ้
วันก่อนเหมือนกันผมเดินอยู่เดินอย่างนี้เลย
เดินไง
ตำรวจเรียกน้อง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 
อ่ะ
ทำไม
จุดบุหรี่ให้หน่อย
โอ้
บุหรี่เขาเลิกดูดกันแล้วไม่อินเทรนด์
เออ
อ่ะ
อ่ะ
วันนี้มีอะไรเดี๋ยวต้องหยิบสคริปต์มาดูตลอดเลย
หยิบสคริปต์มาดู
วันนี้
เนี่ย
จำไม่ได้เลย
ตะกี้พูดถึงเรื่องโจรไปแล้วมีเรื่องเล่า
เฮ้ย
แต่โจรนี่แหละโจรเยอะมาก
โจรเยอะ
เขาบอกว่าในที่อินเดีย
เป็นไง
เนี่ยจะมีโจรเยอะมาก
โอ้
ที่อินเดียก็เลยผลิตเครื่องจับโจรมา
เครื่องจับโจร
เครื่องจับโจรเขาก็ไปวางไว้ที่ตลาด ผ่านไปชั่วโมงเดียวนั่นแหละ จับได้1,000 คน
ไอ้ยา
สุดยอด
โอ้
มีอีกประเทศหนึ่งอเมริกาเห็นปุ๊บเฮ้ยดีดี
อยากได้มั้ง
อยากได้บ้างไปเอามาปุ๊บวางไว้ตลาด1 ชั่วโมงผ่านไป จับได้50 คน
โอ้ มาลดไปเยอะ
แต่ว่าโจรอเมริกานี่ฉลาดแต่รู้ว่ายังจับได้อยู่
ใช่ฉลาด ยังจับได้อยู่ประเทศไทยเห็นปุ๊บไม่ได้ละก๊อปปี้เลยเอาบ้างเอามาปุ๊บเอาวางไว้ที่ตลาดประเทศไทยนั่นแหละผ่านไป5
ประเทศไทย
นาที
จับได้50 คน
หาย โจรไทยนี่เก่งมากๆเลย
ข้างล่างนี่เหมือนจะเงียบไปหมดเลยนะ
แงะทุกอย่าง
ถ้าไม่มีดนตรีข้างหลังก็แอร์ดังนะ
นะ เงียบ
มีเสียงหัวเราะด้วย
อ่ะก็วันนี้คนมาโอ้คนมาเต็มเลยนะ
เยอะมาก
มีชาวต่างชาติมีอะไรมาด้วย
โอ้ชาวต่างชาติ
จริง จริงจริงๆวันนี้คนน้อยนะแต่ว่า เราเตรียมมุกมาแล้วก็เล่นซะหน่อยหนึ่ง
เล่นซะหน่อย
เพราะว่า มีชาวต่างประเทศเยอะ
เยอะ เมื่อกี้ผมเดินอยู่ข้างหน้าผมเห็นหัวทองเดินอยู่เต็มไปหมดเลย
มี โอ้ ฝรั่ง
ฝรั่งเหรอ
เด็กแว้น เดินกันคุบขับคุบขับเลยข้างหน้า
เห็นปลาโป่งไว้นี่อย่างนี้เลย
อย่างภาษาต่างประเทศเนี่ยเราต้องพูดให้เขาฟังด้วย
ใช่ใช่
เดี๋ยวเขามาดูเฮ้ย what is this ไม่เข้าใจ
ไม่ เข้าใจพูดอะไรกัน
I don't understand
เล่นเล่นอะไรกันฟังไม่รู้เรื่องเราต้องอธิบายให้เขาฟังอย่างผมนี่จะถนัดภาษาฝรั่งเศสนะ
อ่า
ผมเรียนวิศวะเอกภาษาฝรั่งเศส
มันมีไหมเนี่ย
มีไหมเนี่ย
โอ้ ไม่ อย่างภาษาฝรั่งเศสนี่ จะชอบลงด้วยคำว่าแองแอง
เอง
อย่างทีมฟุตบอลนี่รู้จักปารีสแซงต์แชร์กแมง
ไม่ธรรมดา
อย่างนวนิยายนี่รู้จักว่าจอมโจรลูแปง
บ้า
อย่างรู้จักนักเปียโนไหม เฟเดริกโชแปง
โอ้
อย่างของกินนี่แกงพะแนง
เหรอ อ่า
ผมมีอีกอย่างหนึ่งผมมีอีกอย่างหนึ่ง
อะไร ไอ้พวกนี้
เฮ้ยผมนี่ผ่าน
ครับ ขอบคุณมาก
รอติดตามนะไปครับ
เฮ้ ยครับครับ
แค่นี้เรามีความสุขแล้ว
เดี๋ยวผมมีอีกอันหนึ่ง
มีอะไร
ขนมปัง
ขนมปังอะไร
นี่อะไร
เลอแปง
ชัดเจน
ข้างล่างตามทัน
อันนี้ฝรั่งเศสใช่ไหมผมก็มีเดี๋ยวจะหาว่าไม่ in trend
ภาษาอะไร
เกาหลี
โอ้โหหน้าตา
ว่า
เกาหลีมาเลย
พูดมาตอบได้หมดบอกมาขอให้บอก
ทุกอย่างเลย
ทุกอย่าง
ภาษาเกาหลีอย่างสวัสดี
안녕하세요
อืมอ๋อ
เห็นไหมมีสำเนียงด้วย
อย่างบอกรัก
사랑해요
อย่างนี้ถ้าเจ็บไข้ไปโรงพยาบาล
ไปเมโย ขอบคุณครับผมครับ
โอเคครับโอเคครับ
ไปลงเสนาเนี่ยนะ
อ่ะ
เฮ้ยไม่ได้ดิเพลงภาษาสากลขาดไม่ได้เลยภาษาอังกฤษ
ได้ อย่าง ไม่ไปหลายภาษาแล้วภาษาสากล
ภาษาสากลของโลก
อังกฤษยังไม่ได้เลย
นี่ผมนี่ลูกครึ่ง
ครึ่งอะไร
ฮะ
แม่เป็นคนอะไร
แม่เป็นคนไทย
แล้วพ่อ
อัลเซเชียน
นั่นมันหมาแล้ว
เป็นลูกครึ่งเป็นลูกครึ่ง
ไหน อย่างภาษาอังกฤษไหนทดสอบหน่อย
สาธิตจัดมา
ทดสอบยางสีเหลือง
Yellow
มะม่วง
อกล่อง
โอ้ มีไหนเล่า
อกล่องไม่มีเขียวเสวย
ทุย
ไม่ใช่ mango นะ mango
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 ยางสีเหลือง
Yellow
มะม่วง
Mango
ควาย
Buffalo
มีด
อีโต้
ยางสีเหลือง
Yellow
มะม่วง
Mango
ควาย
Buffalo อังโล
เตา ยางสีเหลือง
Yellow
มะม่วง
Mango
ควาย
Buffalo
ปั๊มน้ำมัน
เอสโซ
มีไหมมีไหม
ยางสีเหลือง
Yellow
มะม่วง
Mango
ควาย
Buffalo
เมียไปมีชู้
ยิงแม่งโดยลูกโม่
อันนี้ก็โหดจังเลย
พอแล้วพอแล้ว
พอแล้วพอแล้ว
พอแล้วนอกเรื่องมาไกลนอกเรื่องมาไกล
ข้างหลังนี่รอกันนานแล้ว บอกว่า
เรามาเข้างานก่อนดีไหมวะ วันนี้เรามาทำอะไร
วันนี้เราก็มาทำการแสดงนะประมาณชั่วโมงหนึ่ง
นั่นสิ
ใช่
ตลกผ่านไปแล้วครึ่งชั่วโมงนะฮะ ก็ เราจะแสดงในชุด Timeline of Music นะ
ว่า
ใช่ครับผม
ก็เหมือน Facebook นะที่มี Timeline ก็เปรียบเทียบไปงั้นเลย
อันเดียวกันคล้ายๆกัน
ก็จะไล่ตั้งแต่ยุคสมัยเก่าๆโหตั้งแต่ยุคฟลินสโตน
ยกไหนยกไหน
เอา ผัวเมียเอาหินเอาไปเคาะฝาบ้าน
เขาไงเขาไงเขาไง
พอแล้ว เก่าไป
อันนั้นเก่าไปมิสโตน
เออ
ขอโทษ
เราจะย้อนไปตั้งแต่ประมาณยุคสัก70ไหม
อืม
อ่า
อืม
70
สมัย70นี่ผม สมัยนั้นผมจำได้ตื่นมาตอนเช้านั่งจิบกาแฟฟังเพลงเบาๆริมชายหาด
เฮ้ยตื่นเกิดแล้วเหรอ
ยัง
สมัยนั้นนี่โอ้โหไม่ได้เลยสมัยนั้นนี่ผมยังอยู่ในท้องพ่อก่อนเข้าไปท้องแม่
นี่ก็ทะลึ่งจังเลย อืม อ่า
เออขำเลยเออ
มุกนี้ผ่านมุกนี้ผ่าน เราก็จะไล่ตั้งแต่ยุค70จริงๆอยากจะไล่ตั้งแต่1900
อืม
เป็นไง00 10
อ่า
อืม
20 30พอ40ก็เปลี่ยนกองหลังมาหมด
อืม
นำสบาย
อ่านว่าฟุตบอล
อืม
เอออย่ามองกันอย่างนั้น นี่ก็เขินสายตา
เออนี่ไง
ก็เนื่องจากเวลาไม่พอเราก็เริ่มที่70นะ70นี่โอ้โห
นะ
เพลง
วงสมัยนั้น
เยอะมาก
เยอะมากอย่างรู้จักวงไหนมั่ง
ไม่รู้จักแฮะ
โอ้โหนี่ไม่แน่ไม่แน่แต่ก็น่าจะพอรู้ป่ะ
ลองเล่นเกมไหมทาย
เล่นเกมได้ได้
ทายชื่อวง
เดี๋ยวนะ เล่นเกมให้สนุกต้องมีอะไร
ต้องมีอุปกรณ์นิดหนึ่ง
อ่า
ลักษณะจะเจ็บตัว
เอาซะหน่อย
มา วางไว้แล้วตี
โอเค
โอเค
ตอบโต้ก็ไม่ได้
อันนี้ติดข่ายอยู่ที่ผมคนเดียวนะฮะ ก็ให้ทายให้บอกชื่อวงกันคนละหนึ่งวงผัดกัน
ได้ได้สนัดเลย
ใครเป็นผู้ชนะเราจะมีรางวัลให้ฮะ
รางวัลนี้อะไรครับ
เป็นมะขามหวานนะฮะ
พันอะไรครับ
พันชิสุนะฮะ
น้ำมันหมา
โอ้
เห็นมันใกล้ๆกันใช่ไหมโซนมันใกล้ๆกัน
โอเค ลองเลยอย่างวงดนตรี
อ่า
ยุค70นะ
70ครับ
เริ่ม
อีเกิล
อีเก้
อีเก้งไม่มี เอาใหม่ เริ่ม
แมคกินทอช
แมคโดนัลล์
มึงจะซื้อเฟรนช์ฟรายกินหรือไง
อร่อยอ่ะ
อีกทีแล้วกัน
ไปสักที
ไป
ชาตรี
ชาน้ำเย็น
นี่จะให้ตีตลอดเลย
อ่า
นี่สงสัยจะคอแห้งไปยืนรอฝั่งนี้เลยก็ได้มั้ง
<laughs> ยืนฝั่งนี้เลยก็ได้
พร้อมไป
เฉลียง
เฉลิม
เฉลิมไม่มา
อยู่ไหน
อยู่บำรุง
ไอ้นี่ก็เล่นมุกเสียงมุกนะ
เล่นคุกปุ๊บ
อยากตีมั่ง
ไม่ต้องพอแล้ว
พอแล้วพอแล้ว
เหรอ
เราก็จะเข้าสู่ช่วง
สาระ
เขาเรียกอะไรสาระก็
สาระนาที ทุกคนที่รอดู
วงดนตรีในยุค70ก็จะมีพวก อะไรนะคีรีบูน
คีรีบูนนี่
ที่ร้องเพลงบัวลอย
น้ำมันคาราบาว
ไม่ใช่
อยากตี
ไม่มีพวก BG Beatles นะแต่ BG Beatles เนี่ยประมาณ60
โอ้บีจีที่ผมรู้จัก
อะไรครับ
BG นี่ไง
บางกอกกล๊าส
ไอ้นั่นทีมฟุตบอล พอเถอะ
พอเถอะ
เราเห็นว่านักดนตรีพร้อมแล้ว
เขารอนานแล้ว
เขารอนานแล้วงั้นในเมื่อเขาพร้อมแล้วเราจะเล่นต่ออีกสัก10 นาที
ไม่ใช่
เราก็ขอส่งให้เขาเลยฮะ
ขอเชิญพบกับ
ขอดูกับบอดี้สแลม
ยังไม่มา
บอดี้สแลมไม่มา
ไม่มา
ขอเชิญพบกับดนตรียุค 70
70